บทที่ 330 การต้อนรับ ด้วยเหตุนี้ราชากวางวิญญาณหญิงเจี๋ยจึงเดินไปที่ประตูด้านข้าง และสมาชิกทั้ง5คนของทีมชเร็กก็เดินตาม วู่ปิงจิงไม่มีการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออก แต่ในความเป็นจริงเขาได้แต่แอบยกนิ้วให้ถังซาน ทุกอย่างเป็นไปตามที่ถังซานคาด ห้องอาหารของที่นี่มีความหรูหราไม่แพ้กัน โคมไฟระย้าคริสตัลขนาดใหญ่เปล่งประกายเจิดจรัสราวกับฝัน สาวใช้ทั้งหมดเป็นเผ่าอสูรจิ้งจอกรูปร่างเย้ายวน บนโต๊ะอาหารก็เต็มไปด้วยอาหารอันโอชะ และเกือบทั้งหมดทำจากเนื้ออสูร แม้แต่เครื่องใช้ก็ทำด้วยโลหะหายากหลากหลายชนิดและมีความหรูหราอย่างมาก ในด้านของหญิงเจี๋ยทีมชเร็กเป็นทีมเดียวที่มันเชิญมาเป็นส่วนตัว เมื่อเร็วๆนี้ข้าเพิ่งได้รับอสูรแรดน้ำแข็งหายากมา วันนี้อาหารของเราโดยพื้นฐานมาจากมัน นอของอสูรแรดน้ำแข็งมีคุณสมบัติในการคลายความร้อนและรักษาความอบอุ่น หากบดเป็นผงสามารถนำมาเป็นส่วนผสมในอาหารได้หลายชนิด ส่วนเนื้อของมันรสชาติดีที่สุดและบำรุงร่างกายดีมาก เชิญลองดูได้ อสูรแรดน้ำแข็งไม่ใช่อสูรดุร้ายธรรมดา มันเป็นระดับที่สูงกว่าอสูรเสือเมฆาและหายากมาก สำหรับราคานั้นวู่ปิงจิงกับถังซานไม่รู้ แต่มันเป็นตัวเลขที่ประเมินค่าได้ยากอย่างแน่นอน จึงเป็นเรื่องปกติที่ทีมชเร็กจะไม่เกรงใจและร่วมรับประทานอาหารกับมันในทันที ในไม่ช้าพวกเขาก็รู้สึกถึงออร่าเย็นๆในร่างกายซึ่งทำให้รู้สึกสบายตัว ส่วนผสมนี้มีผลการบำรุงที่ดีมาก เป็นเรื่องยากมากสำหรับเผ่าอสูรเช่นเผ่าอสูรกวางวิญญาณที่จะฝึกฝนถึงระดับเทพ โดยอาศัยความสามารถและพลังสายเลือดของตัวเอง ท้ายที่สุดอัจฉริยะอย่างจักรพรรดิกวางเจ็ดสีนั้นหายากมาก แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเผ่าอสูรกวางโดยเฉพาะอย่างยิ่งเผ่าอสูรกวางที่เป็นขุนนาง พวกมันจะพัฒนาระดับการฝึกฝนผ่านสมบัติของสวรรค์และโลกไม่ได้ และด้วยวิธีดังกล่าวพวกมันจึงค่อยๆเพิ่มความแข็งแกร่งจนถึงในปัจจุบัน สมาชิกทั้ง5คนของทีมชเร็กพอใจกับอาหารมื้อนี้มาก มีเครื่องเทศหลายชนิดที่ถังซานเพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกหลังจากที่เขามายังโลกนี้ เพราะอาหารส่วนใหญ่ที่เคยกินไม่มีรสชาติ พวกเจ้ากินแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ราชากวางวิญญาณหญิงเจี๋ยถามด้วยรอยยิ้ม ตัวมันเองไม่ได้กินมากนักและไม่รู้ว่ามันกินอาหารประเภทนี้มากี่ครั้งแล้ว สำหรับมันซึ่งเป็นขุมพลังระดับเทพ การกินสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถช่วยให้มันพัฒนาการฝึกฝนของมันได้อีกต่อไป วู่ปิงจิงกล่าว ดีมากเราไม่เคยได้ลิ้มรสของอร่อยเช่นนี้มาก่อน หญิงเจี๋ยยิ้มและกล่าว พวกเจ้าชอบมันก็ดีถือว่าเป็นการตอบแทนในสิ่งที่ข้าลืมไปเมื่อครั้งที่แล้ว หลังจากที่พวกเจ้ามอบรูปแบบวงเวทให้ข้า ข้าไม่ได้จ่ายค่าตอบแทนให้กับพวกเจ้า นี่เป็นความผิดพลาดของข้าแต่ก็ยังมีบางเรื่องที่ข้าอยากถาม เมื่อเร็วๆนี้มีรูปแบบวงเวทที่เรียกว่ารูปแบบวงเวทรวบรวมออร่าแบบพกพาในตลาด ซึ่งใช้เพื่อช่วยในการฝึกฝนและผลค่อนข้างดี ข้าสงสัยว่าพวกเจ้าเคยได้ยินเรื่องนี้หรือไม่ หญิงเจียถามอย่างจริงจัง วู่ปิงจิงส่ายหน้าอย่างว่างเปล่าและกล่าว ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ หญิงเจียชำเลืองมองเขาแล้วกล่าว รูปแบบวงเวทรวบรวมออร่าแบบพกพานี้เป็นที่นิยมมากและราคาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ราคาต่อชิ้นเกิน 50 เหรียญธาตุ และสินค้ายังขาดตลาดแต่ในความเห็นของข้ารูปแบบวงเวททั้งสามแบบของพวกเจ้ายังอยู่เหนือรูปแบบวงเวทรวบรวมออร่า และมันไม่เคยปรากฏในตลาด ข้าไม่คิดจะใช้ประโยชน์จากพวกเจ้าฟรีๆ ข้าจะจ่ายให้พวกเจ้า100เหรียญธาตุเพื่อซื้อรูปแบบจากพวกเจ้าพวกเจ้าคิดอย่างไร ดวงตาของวู่ปิงจิงเป็นประกายและทันทีที่เขากำลังจะตกลงเขาก็ถูกถังซานที่อยู่ข้างๆแตะเบาๆ จากนั้นเขาก็ได้ยินถังซานพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาใจสลาย ท่านหญิงเจียเราไม่ต้องการเหรียญแต่เรายังหวังว่าจะชนะการต่อสู้10รอบและได้รับสถานะชนชั้นสูงถังซานกล่าว ราชากวางวิญญาณถอนหายใจเบาๆและกล่าว หากเป็นสิ่งที่ข้าทำได้แน่นอนว่าไม่มีปัญหาแต่เจ้าต้องรู้ด้วยว่าสนามกีฬาเป็นสถานที่ยุติธรรม ยิ่งกว่านั้นเจ้าเป็นมนุษย์ตัวตนของเจ้าจึงยากกว่าที่จะจัดการ นี่ไม่ใช่การหลอกลวง ยากเกินไปที่มนุษย์จะกลายเป็นชนชั้นสูง โดยเฉพาะในสถานที่อย่างสนามกีฬา ตามกฎของสนามกีฬาถ้าสามารถชนะการต่อสู้จนถึงรอบที่10ได้จริงๆ คู่ต่อสู้ในรอบที่10ที่จะเผชิญจะต้องแข็งแกร่งที่สุดในสนามกีฬา ซึ่งเป็นไปตามกฎ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ข้าแทรกแซงได้อีกต่อไป หากข้าแทรกแซงข้าต้องมีคำอธิบายที่ดีพอแก่เผ่าหลักของเมืองจื่อเฉิง ราชากวางวิญญาณกล่าวอย่างเคร่งขรึม ถังซานกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นคงต้องรบกวนท่านหญิงเจีย แสดงความจริงใจว่าเราจะสามารถเข้าสู่การต่อสู้รอบที่10เท่านั้นก็พอ ส่วนในรอบสุดท้ายเราจะต่อสู้ด้วยกำลังของเราเอง ไม่รู้ว่าท่านจะตกลงไหม พวกเขายังมีการต่อสู้อีก4รอบและยังไม่มีการรับประกันว่าพวกเขาจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่ดี แล้วเป็นไปได้ไหมที่การต่อสู้อีก3รอบจะได้รับการรับประกัน หญิงเจียมองลึกเข้าไปที่เขาและกล่าว เนื่องจากรูปแบบวงเวทนั้นมีค่า มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องจ่ายสำหรับการต่อสู้รอบต่อไป จากนั้นมันก็โบกมือและไม่นานก็มีถาดใหญ่3ถาดขึ้นมาวางบนโต๊ะ เมื่อถาด3ถาดวางไว้ข้างหน้าถังซานและคนอื่นๆ อากาศในห้องอาหารก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน ความผันผวนของธาตุที่รุนแรงปรากฏขึ้นในทันที และอากาศในห้องอาหารทั้งหมดดูเหมือนจะหนาแน่นขึ้นมาก แต่ละถาดมีเหรียญธาตุร้อยเหรียญเรียงซ้อนกันอย่างเรียบร้อย แค่มองเพียงปราดเดียวก็จะเห็นว่าคุณภาพสูงมาก ในถาดแรกทั้งหมดเป็นเหรียญธาตุธาตุน้ำแข็งสีน้ำเงิน เหรียญธาตุน้ำแข็งไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ร้อยเหรียญนั้นหายาก เหรียญธาตุในถาดที่สองเป็นเหรียญธาตุธาตุลมสีน้ำเงินทั้งหมด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหญิงเจียเห็นว่าใครเป็นคนสำคัญในทีมของพวกเขา เสาหลักคือวู่ปิงจิงกับถังซานและเหรียญธาตุทั้งสองถาดนี้สอดคล้องกับคุณสมบัติของพวกเขา สกุลเหรียญธาตุในถาดที่สามมีคุณสมบัติต่างๆซึ่งดูยุ่งเหยิงเล็กน้อย มีเหรียญธาตุทั้งหมด300เหรียญในถาดใหญ่ทั้งสามถาด นี่เป็นความมั่งคั่งมหาศาลที่ถังซานไม่เคยเห็นมาก่อน ดวงตาของวู่ปิงจิงแดงเล็กน้อยและเขามองไปที่เหรียญธาตุก่อนจากนั้นจึงมองไปที่ถังซาน นี่คือค่าตอบแทนที่พวกเจ้าสมควรได้รับ แต่ข้ายังต้องขอให้บอกวิธีใช้รูปแบบทั้งสามนี้ ข้อตกลงนี้ยุติธรรมไหม หญิงเจียกล่าวกับถังซานและวู่ปิงจิง ถังซานกล่าวว่า มันยุติธรรมมากแต่ท่านหญิงเจียเรายังคงต้องรักษาชีวิตของเรา ดังนั้นสิ่งที่ข้าเพิ่งเสนอไปท่านเห็นด้วยไหม หญิงเจียแสดงท่าทางครุ่นคิดและหลังจากนั้นครู่หนึ่งมันก็กล่าว ข้อเสนอของเจ้าก็ไม่เชิงว่าเป็นไปไม่ได้ ถ้าเจ้าบอกที่มาของทั้งสามรูปแบบนี้ได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริงของหญิงเจียในการพบพวกเขาในวันนี้ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามันได้ศึกษารูปแบบทั้งสามนี้กับกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ แต่บทสรุปทำให้มันผิดหวังอย่างมาก รูปแบบทั้งสามนี้ซับซ้อนกว่าที่มันคิดไว้มาก การจัดเรียงที่ซับซ้อนเช่นนี้หมายความว่ามันยากมากที่จะใช้และเป็นไปไม่ได้ที่จะกระตุ้นพวกมันหากไม่มีวิธีการพิเศษ ทีมชเรกเมื่อเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้ พวกเขาต้องอธิบายวิธีใช้ ในเรื่องนี้หญิงเจียไม่มีอะไรต้องกังวล เพราะพวกเขาได้มอบรูปแบบทั้งสามรูปแบบ และไม่มีเหตุผลที่จะไม่พูดว่าใช้มันอย่างไร ไม่มีอะไรที่ซื้อไม่ได้ อันที่จริงราคาของรูปแบบวงเวทรวบรวมออร่าที่มันกล่าวเป็นการหลอกลวง ในตลาดรูปแบบวงเวทรวบรวมออร่าถูกขายในราคาสูงถึง300เหรียญธาตุ เมื่อมันกล่าวถึงราคา50เหรียญธาตุ มันก็จงใจสังเกตการแสดงออกของถังซานและคนอื่นๆพยายามดูว่าพวกเขารู้ราคาที่แท้จริงของรูปแบบวงเวทรวบรวมออร่าหรือไม่ หากมองในแง่ของบทบาทมูลค่าของแผ่นรูปแบบวงเวทบันไดสู่นิพพาน รูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตา รูปแบบวงเวทประสานรวมหนึ่งที่ถังซานหยิบออกมาทั้งหมดควรจะอยู่เหนือแผ่นรูปแบบวงเวทรวบรวมออร่า โดยเฉพาะรูปแบบเคลื่อนย้ายชั่วพริบตา และรูปแบบประสานรวมหนึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติหายาก บทที่ 331 โกหกอย่างแนบเนียน ราชากวางวิญญาณไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในการแสดงออกของสมาชิกทีมชเร็ก แม้ว่าพวกเขาจะสวมหน้ากากแต่การเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดอ่อนยังสามารถเห็นได้จากครึ่งล่างของใบหน้าที่เปิดเผย เมื่อเทียบกับวิธีการใช้รูปแบบวงเวททั้งสามรูปแบบ สำหรับหญิงเจี๋ยที่มาของทั้งสามรูปแบบนั้นสำคัญที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อชัดเจนแล้วว่าการเลียนแบบเป็นไปไม่ได้ การค้นหาแหล่งที่มาจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก หลังจากที่ถังซานลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เขาก็กล่าว ท่านหญิงเจี๋ยพูดตามตรงเราไม่สามารถบอกที่มาของทั้งสามรูปแบบได้อย่างชัดเจน เราบังเอิญช่วยผู้อาวุโสคนหนึ่งไว้และทั้งสามรูปแบบนี้เขามอบให้เรา เขาแต่งเรื่องไว้รอให้หญิงเจี๋ยถามแล้ว ผู้อาวุโสหรือ แล้วผู้อาวุโสเป็นมนุษย์ไหม หญิงเจี๋ยถาม ถังซานพยักหน้าและกล่าว ใช่เขาเป็นมนุษย์ตอนนั้นเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก ต่อมาเราช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้เขา เขาไม่มีของตอบแทนเขาจึงมอบรูปแบบสามรูปแบบนี้แก่เรา ผู้อาวุโสคนนั้นตอนนี้อยู่ที่ไหน หญิงเจี๋ยจ้องไปที่ถังซานด้วยแววตาจริงจัง และพลังจิตในดวงตาของมันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ถังซานตกอยู่ในภวังค์ทันทีและกล่าวอย่างไม่เป็นตัวของตัวเอง เราไม่รู้ว่าเขาไปที่ไหนข้าเหมือนเคยได้ยินเขาบอกว่าอาศัยอยู่ในราชสำนัก เขายังกล่าวว่าถ้าเรามีโอกาสให้ไปหาเขาที่ราชสำนักบรรพชน ราชสำนักบรรพชนหรือหญิงเจี๋ยตกอยู่ในห้วงความคิดหลังจากได้ยินคำพูดของถังซาน คำพูดของถังซานนั้นง่ายมากแต่ก็เข้ากับสถานการณ์ของพวกเขาด้วย เป็นเรื่องปกติหากมันจะไม่สงสัย หากบอกว่ารูปแบบวงเวทได้รับมาจากปรมาจารย์แห่งวงเวทในราชสำนักบรรพชน ก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล หญิงเจี๋ยอดไม่ได้ที่จะกล่าว เจ้าหมายถึงถ้าไปที่ราชสำนักบรรพชนอาจได้พบเขา ถังซานพยักหน้าและกล่าว หลังจากได้รับรูปแบบทั้งสามรูปแบบแล้ว เราก็รู้ว่าพวกมันมีประสิทธิภาพเพียงใด แต่เราก็รู้ด้วยว่าเราไม่สามารถเลียนแบบได้ ผู้อาวุโสคนนั้นกล่าวว่าถ้าพบเราอีกครั้ง เขาจะมอบรูปแบบที่ดีกว่านี้ให้พวกเรา รูปแบบที่เขาให้มานั้นน่าทึ่งมาก แน่นอนว่าเราต้องการได้ผลประโยชน์มากกว่านี้ แต่ในราชสำนักข้ารับใช้ธรรมดาไม่สามารถเข้าไปได้ เว้นแต่พวกเราจะมีสถานะชนชั้นสูง นั่นคือเหตุผลที่เรามาเข้าร่วมการต่อสู้แบบทีม เพราะหวังว่าจะได้พบผู้อาวุโสคนนั้นอีกครั้งหลังจากได้รับสถานะชนชั้นสูง คำพูดของถังซานนั้นสมเหตุสมผลและสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขา นอกจากนี้พวกเขายังชี้แจงที่มาของรูปแบบทั้งสามรูปแบบเรียบร้อยแล้ว ราชสำนักบรรพชนมีปรมาจารย์แห่งงวงเวทที่ทรงพลัง ซึ่งเข้าใจได้ไม่ยาก คำถามที่หญิงเจียยังค้างคาใจคือ เจ้าของวงเวทอยู่ในเผ่าที่ทรงพลังเผ่าใด การปรากฏตัวของรูปแบบวงเวทนั้นค่อนข้างกระทันหัน แต่ผลของมันก็ชัดเจนวงเวทเหล่านี้ไม่ได้ปรากฏในเผ่าใหญ่แต่ปรากฏโดยตรงในตลาด ซึ่งหมายความว่าปรมาจารย์แห่งงวงเวทนี้น่าจะยังไม่ได้สังกัดในเผ่าที่มีอำนาจใดๆ และเขาก็รู้ด้วยว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่ตรวจสอบที่มาของงวงเวท แต่ก็ยังไม่มีเบาะแสและไม่คาดคิดว่าเบาะแสนี้จะถูกวางไว้ตรงหน้ามันแบบนี้ ดังที่ถังซานกล่าวไว้มันไม่ง่ายที่ข้ารับใช้ธรรมดาจะไปราชสำนักบรรพชน เมื่อเห็นหญิงเจียจมอยู่ในห้วงความคิด สีหน้าของถังซานก็ว่างเปล่า ผ่านไปสักพักหญิงเจียก็กล่าว บอกวิธีใช้รูปแบบสามรูปแบบนี้แล้วพวกเจ้ากลับไปก่อน เพื่อเตรียมตัวเข้าร่วมการต่อสู้รอบถัดไป หากมีข่าวเกี่ยวกับผู้อาวุโสให้รีบบอก ข้าจะไม่ลืมความดีความชอบของเจ้า เรื่องนี้มันต้องคิดให้รอบคอบและดูว่าต้องทำอย่างไร ก่อนจะพบปรมาจารย์แห่งงวงเวท เมื่อเทียบกับเผ่าอื่นที่กำลังตรวจสอบเรื่องนี้ มันคิดว่าตอนนี้มันมีข้อได้เปรียบแล้ว อย่างน้อยมันก็รู้ว่าปรมาจารย์แห่งงวงเวทเป็นมนุษย์และอยู่ในราชสำนัก หากคว้าโอกาสนี้ได้ผลประโยชน์และโอกาสทางธุรกิจที่จะเกิดขึ้น ย่อมเกินจินตนาการ จึงต้องพิจารณาถึงแผนในระยะยาว แน่นอนว่า 300 เหรียญธาตุนั้นถูกมอบให้กับทีมชเรก เพื่อเป็นค่าตอบแทนสำหรับวิธีการใช้แผ่นรูปแบบวงเวท ซึ่งถูกสาธิตโดยติงไป่และในไม่ช้าหญิงเจี๋ยก็เชี่ยวชาญ ท้ายที่สุดมันเป็นผู้ทรงพลังระดับเทพที่มีจิตใต้สำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อทั้งห้าคนเดินออกจากสนามกีฬา พี่ใหญ่ที่สงบนิ่งอยู่เสมอก็แสดงความรู้สึกตื่นเต้นจนออกนอกหน้านอกตา แน่ละนั่นคือ300เหรียญธาตุเชียวนะ เขาไม่เคยเห็นเหรียญมากขนาดนี้มาก่อนและครั้งนี้เขาทำกำไรได้มหาศาลจริงๆ จากการสนทนาในวันนี้กับราชากวางวิญญาณหญิงเจี๋ย เป้าหมายของถังซานก็สำเร็จเช่นกัน หญิงเจี๋ยต้องการรูปแบบนี้มากเรื่องนี้ถังซานไม่รู้สึกแปลกใจ เขาสามารถวางแผนตามสิ่งนี้ได้ในอนาคต ในเวลาเดียวกันเขายังได้ยินจากคำพูดของหญิงเจี๋ยในวันนี้ว่าการต่อสู้แบบทีมรอบสุดท้ายจะยากที่สุด และพวกเขาจะต้องเผชิญกับคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากพวกเขาไม่เปิดเผยทักษะที่แท้จริง ก็ไม่ง่ายสำหรับพวกเขาที่จะชนะ สำหรับทีมชเรกของพวกเขานี่จะเป็นประสบการณ์ที่สำคัญมาก อย่างไรก็ตามเขาได้ให้ข่าวแก่หญิงเจี๋ยแล้ว ตราบใดที่หญิงเจี๋ยสนใจในปรมาจารย์แห่งงวงเวทที่ไม่มีอยู่จริง ความปลอดภัยของทีมจะได้รับการรับประกัน เมื่อไปราชสำนักบรรพชนในอนาคตก็จะได้รับการคุ้มครองมากขึ้นด้วย เกี่ยวกับคำพูดของถังซาน หญิงเจี๋ยเชื่ออย่างสนิทใจเหตุผลนั้นง่ายมากเพราะหญิงเจี๋ยดูถูกมนุษย์ตั้งแต่แรก ดังนั้นมันจึงคิดโดยสัญชาตญาณว่าข้ารับใช้ธรรมดาธรรมดาจะได้รับสิ่งที่ทรงพลังเช่นนี้ได้อย่างไร และแม้ว่าปรมาจารย์แห่งงวงเวทที่ถังซานกล่าวถึง เพื่ออ้างอิงที่มารูปแบบทั้งสามรูปแบบว่าเป็นมนุษย์จะไม่มีตัวตน แต่ก็ต้องมีมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในราชสำนักบรรพชนอยู่จริง แม้ว่าถังซานจะไม่รู้ว่ามนุษย์แบบใดที่อาศัยอยู่ในราชสำนักบรรพชนก็ตาม แต่เขาเชื่อว่าต้องมีมนุษย์ในราชสำนักบรรพชนแน่นอน มนุษย์มีสติปัญญาสูงเป็นไปได้อย่างไรว่าไม่มีแม้แต่นักปราชญ์ในหมู่มนุษย์ขนาดใหญ่ และหากมีมนุษย์เช่นนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่จะเข้าสู่ราชสำนักบรรพชน ทีมเช็คต่อสู้แบบทีมในสนามกีฬาและชนะไป6รอบเข้าใกล้สถานะชนชั้นสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ที่สำคัญที่สุดคือถังซานสามารถจับทางของหญิงเจี๋ยได้ ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถอาศัยอยู่ในเมืองจื่อเฉิง และใช้เป็นบันไดไปราชสำนักบรรพชนได้ในอนาคต ซึ่งลดแรงปะทะลงได้มาก แน่นอนว่าความสัมพันธ์นี้จะคงอยู่จนกว่าพวกเขาจะกลับจากราชสำนักบรรพชนเท่านั้น และมันก็ไม่ยากเลยที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ แค่นำรูปแบบอย่างน้อยหนึ่งรูปแบบกลับมาจากราชสำนัก บางทีเมื่อถึงเวลานั้นเสี่ยวเหมยอาจกลับจากการลี้ภัยของนางแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดของถังซานคือการลี้ภัยของเสี่ยวเหมย ในสัปดาห์ถัดมาทีมชเรกทำการต่อสู้แบบทีมอีก3ครั้ง ใช่พวกเขาหยุดพัก1วันหลังการต่อสู้แต่ละรอบ ต่อสู้3รอบและชนะ3รอบ นั่นเป็นเพราะคู่ต่อสู้ของพวกเขาไม่แข็งแกร่งพอ หรือพวกมันเพิ่งถูกตัดกำลัง โดยพื้นฐานแล้วพวกเขาเอาชนะคู่ต่อสู้โดยไม่มีความเสี่ยงใดๆ การต่อสู้9รอบและชนะ9รอบ ในฐานะมนุษย์ทีมของพวกเขาประสบความสำเร็จอย่างสูงอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในการต่อสู้แบบทีมในสนามกีฬา ความลำเอียงของสนามกีฬาทำให้ทีมชเรกมีกำไรจำนวนมาก และพวกเขาอยู่ห่างจากการเป็นชนชั้นสูงเพียงก้าวเดียว ในเมืองจื่อเฉิงชื่อเสียงของทีมชเรกนั้นถึงระดับที่แม้แต่เผ่าอสูรนกยูงยังให้ความสนใจ ส่วนในหมู่มนุษย์พวกเขาก็เปรียบเสมือนแสงสว่างตราบใดที่มีมนุษย์จะได้ยินการพูดคุยเกี่ยวกับทีมชเรก จะเห็นได้ว่าความสำคัญของพวกเขาที่มีต่อมนุษย์ในเมืองจื่อเฉิงทั้งหมดเป็นสัญลักษณ์แห่งจิตวิญญาณ ตอนนี้มนุษย์ทุกคนกำลังคุยกันถึงสถานการณ์ในการต่อสู้แบบทีมรอบที่10 กลยุทธ์ที่คู่ต่อสู้ของทีมชเรกอาจใช้ รวมไปถึงว่าพวกเขาจะได้รับสถานะชนชั้นสูงผ่านการต่อสู้แบบทีมหรือไม่ แต่ในเวลานี้ทีมชเรกกลับหายตัวไป